สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะครับมันนี่อยู่กับผม Happy Game วันนี้จะเล่นเกม Roblox Map Blox Fruits โอเคดูกันเลย จริงผมคิดว่าจะมาฟาร์มต่อ ผลไฟฉันสัมผัสได้ผลไฟรีบรีบรับรีบไปรับรีบไปรับ เฮ้ยผลไฟเอ้ย นี่แหละโอ้ยชิบหายแดงไปหน่อย ใจเย็นครับพี่ผมไม่ตั้งใจ ค่อยลัดรอมันตีเสร็จก่อน โอ้โอ้ชิบหาย มันตีผมไปแล้ว เฮียเอ้ย ใจเย็นครับพี่รอก่อนได้ได้ รู้สึกว่ามันผมมัน โอ้โหเลือดลดสักขนาดนี้ บอกว่านะพี่ผมไม่ตั้งใจโคตรโคตร โอ้ยขอโคตรหน่อยโอ้ยเลือดเลือดมันน้อยขนาดนี้ดูดิ เลือดมันเป็นผู้ทงน่าจะเป็นผู้เล่น เจ้าหรือว่าผู้เล่น หรือว่าโปรวะเมื่อกี้เห็นรอย เมื่อกี้เห็นมันบิน โคตรน่าเกลียดเลย ลาด ลาดก็ไม่คัน ขอฟาร์มแบบสงบสุขได้ไหม Blox Fruits ตามสไตล์ Blox Fruits ครับโบ อ่ะ อุตส่าห์ใส่อาคีก่อนแล้วเนี่ย เอ้ย เยอะ โอ้ฟัก จุ๊บ ชิบหายละ โอ้โหขาไฟมันโคตรเท่เลย โอ้ฟุบฟุบฟุบ มานี่ โหแสงนี่ฟาร์มง่ายครับแต่ผลฟ้าฟาร์มง่ายคุกโลกเนี่ย แต่โลกหนึ่งมันหาผลฟ้ายังไงวะนั่นอ่ะ ผมต้องมันคือมันต้องใช้ดวงพลังสูงมากโอ้ย ใจเย็นสิคุณพี่ครับใจใจเย็นก่อน น่าเกลียดว่ะ ใจเย็นก่อนครับพี่ เออ เฮ้ยเฮ้ยกระหาเรือ แกไม่ได้ไหนโอ้ย ตุ๊บอื้อหือ สวัสดีครับพี่ ขอผม ตุ๊บโอ้ข้าหัวฟรีโอ้หมวกอะไร แต่กี้ว่าคุณครับคุณผู้หญิงครับคุณสำหรับค่าหัวฟรีเด้อครับ ใจครับโอ้ยไอ้บอสโอ้ยตัดอัพเลือดเยอะแล้วเนี่ยนี่ โอ้ยกดแลนไม่ติดน่าเกลียดว่ะ ต้องสายฝนไปเรื่อยๆครับจริงๆผมตีธรรมดาได้เห็นไหมผมไม่อยากตีธรรมดาเพราะนี่แหละครับใจเย็นครับคุณผู้หญิงครับ ใจเย็นครับผมไม่ตั้งใจเด้อครับ อีจะเอากับกู ใจเย็นใจเย็นคุณบอส ที่คำนวณผิดนะเด้อ ไอ้เหี้ยที่คำนวณ ฟิกเกอร์ยำกำ โอ้ยพี่คำนวณผิด อะไรไอ้เข้มแล้วโอ้หมวกอุโซฟเพิ่ม damage ปืน แต่ผมเอานี่ดีกว่าเพิ่มเลือดหน่อย โทจะได้รู้ว่าตัวผมไม่บาง จุ๊บ บอสนี่แหละ โอ้ยทำไมกดแลนไม่ติดเนี่ยไป ผมผมไม่ได้สายดาวผมเล่นสายฝนครับ หนวดขาว ไม่อะผมไม่อยากสู้กับหนวดขาว เดี๋ยวผมค่อยสู้กับหนวดขาว เฮ้ย จุ๊บ ฟักฟัก จุ๊บ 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 จุ๊บอยู่ไหนวะ เอาหายอ๋ออยู่นั่น มา เฮ้ยน่าเกลียดว่ะ วิธีจะยิงนี่ผมสามารถใช้บุตรบักได้นะ ถ้าจริงผมไม่รู้จุดบักสุดบักของนี่อ่ะ เฮ้ยเอีย เอีย เบาแค่แค่ จะเอ๋โอ้ยสเต็ปเนี้ยคง ผมต้องใช้ตอนเวลตันแบบไม่พีพีอะแบบใกล้ตายแล้วก็ใช้เปลี่ยนสเต็ปอะ ถ้าผมเวลตันนะใช้เป็นสเต็ปนี้ พี่ครับพี่ผมไม่ตั้งใจครับพี่ขอโทษครับพี่ ผมจะฟาร์มเออผมผมแค่จะเอางูงูโยสินะครับว่าทำไมผมต้องฆ่าบอสเอาฆ่าหัวมา เอาฆ่าหัวมา คนเดียวก็การฆ่าหัวสู้กับบอสนี่แหละฆ่าหัวดีสุดถ้าผมอ่ะเฮ้ย ถ้าผมสองจุดห้าแหละผมผมไม่เอาบอสละผมไปสู้กับคนได้แล้วเพราะมันตัน เออ มาดิ skill ให้หมดอ่ะ อันนี้ผมจะฟาร์มหาไฟให้ถึงสี่ร้อยด้วย เพราะเพราะผมอ่ะเพราะผมจะฟาร์มฝาไฟให้ถึงสี่ร้อยอ้าวบอสหายไปนะ อ๋อลีลีลี เออจ้าเอ๋ นี่แหละ ปุ๊บปุ๊บ เออมันจะตายแล้วแต่ไม่อยากเสี่ยงอะไม่เหมือนเมื่อกี้มันเหมือนเมื่อกี้อะ ฟัก จิ๊บโอเคอย่างนี้แหละ ฟิกเกอร์ยำกระหม่อม โอ้เตะธรรมดาไหม ต้องไฟฟ้ามองธรรมดาใช่ไหมเนี่ย โอ้โหสามสิบห้าเลย เออผมน่าจะเอาโค้ดคูณสองนะแต่ไม่ผมไม่อยากใช้โค้ดนะมันน่าเกลียด ที่ผมไม่อยากใช้โค้ดโอเคอยู่เนาะ อันนี้นี่ผมคุณงงงสินะว่าทำไมผมเบี้ยวไปถึงสองร้อยสี่ สองร้อยสี่สิบคุณงงไหมครับเหตุผลง่ายๆเหตุผลง่ายๆเหรอครับที่ผมไม่ทำไมผมได้ เหตุผลง่ายทำไมผมได้พระคุณฟาบิงโก้แต่แต่ครับแต่ แต่แต่ แต่ทำไมค่าหัวโอ้โห พูดยากไปจริงเวลผมไม่ถึงสองร้อยสี่สิบแต่ทำไมคุณรู้ไหมผมทำไมผมได้ ได้ครับคุณฟาบิงโก้ตีรอบเดียวได้เลยครับไปรัดไปรัดเพื่อนนะ โอ้ยฟาร์มเป็นไงบ้างดูหน่อยเดียอืมใช้ผลควันโลเกียเหมือนกันแต่ก็ฟาร์มดีนะแต่ผมแสงฟาร์มดีว่ะ เออเปลี่ยนแบบอืม วอเจิดไอ้จริงนี่เขาฟาร์มอยู่ผมไม่อยากไปกวนมันรู้สึกผมผมแย่งอ่ะ อ๋อ ข้าวหงเยอะสุดแล้วเหรอ วู้ ข้าวหงเยอะสุดแล้วอะฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า อืม ข้าวหัวนี่ผมแบบผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรด้วยแน่ใบล่อใบล่อใครก็ไม่รู้ ผมจำได้ว่าจะมีกล่องนะกล่องกล่องเพชร ไม่เจอคงน่าจะตกบุญ กล่องเพชรกล่องเพชรอยู่ไหนวะ อืมเยี่ยม เอ้ยผมแย่ๆที่สังเกตอะผมไม่อยากกวนคนนั้นด้วย แต่เขาฟาร์มไวกว่าผมเวลเยอะนี่ วอสับปิงโก้ถึงจะตาเพื่อนถึงจะจับ ลาเพื่อนแกแต่ ไม่ เอ้ยเอาจริงนี่ผมสามารถตีมอนได้นะแต่เขาไม่รู้ว่าคุณผู้หญิงอยู่ไหน ไม่เป็นไรหรอกมั้งขอฟาร์มขาไฟหน่อยนะไม่เป็นไรหรอก แค่นิดหน่อยเอง นิดหน่อยเองนะ ก็ครับรอมอนนะอุ้ยไม่หรอกมอนตีไม่เข้า นี่แหละ เออขาไฟอย่างนี้เลย ล่อ เออล่อมาให้หมด เออเออ ฟิกเกอร์ยำกระหม่อม คุณใจเย็นครับบอสครับมอนครับ คุณใจเย็นครับผมผมแค่เราไปล่อเพื่อนคุณมาครับ ต่อยต่อยเตะเดี๋ยวเราไม่ใช่เตะเตะเตะขาไฟของซันจีดีกว่าเตะเตะ ใจเย็นครับใจเย็นครับมาทีละคนนะ โอ้ยร้านล่อยากเหลือเกิน ฟาร์มทีเดียวเลยด่าอย่างนี้ มาอยู่เป็นกลุ่มไม่ได้เหรอ เฮ้ยขออยู่เป็นกลุ่มหน่อยเถอะ อยู่เป็นกลุ่มหน่อยไม่ได้หน้าหมันไส้ หน้าหมันไส้อยู่เป็นกลุ่มก็ไม่ได้หืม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  อยู่เป็นกลุ่มหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ย เออเดี๋ยวนะค่าค่า ผมอยากฟาร์มไปถึงสี่ร้อยผมได้ผม อ้าวฟาร์มถึงสี่ร้อยจะเปลี่ยนเป็นหมัดเออหมัดเงือก ใช่หมัดเงือก แต่ผมต้องเก็บเงินไปซื้ออาคีสังเกตด้วย แต่ผมถ้าผมได้สามร้อยจะไปซื้ออาคีสังเกตเลยนะครับ เฮ้ย โอ้ รอรอมาทีละตัว อีกแล้ว สาธุมอน ครั้งที่สามตัวไม่หรอก โอ้ย ตอบติด ติดทำไม เออขึ้นมาได้สักที มาอืมอืม อืม อย่างน้อยผมก็ได้เวลนะ เฮ้ย เออสมมติใส่เวลหนึ่ง อีกเวลหนึ่ง เออ ไม่ เออไม่เคยเก็บหรอ อืมยำยำยำ โอ้ ก่อนเลยด้วยครับบอส sorry sorry บอส sorry sorry แต่มันจำเป็นจริงๆผมได้ออกจากเกาะคุกนี่สัก ขอโทษนะบอสผมต้องการออกจากเกาะนี้ แบบย้ายเกาะเลย ต่อไปก็ไปเกาะ บี พี เกาะ บี พี ฮ่าใจจะเบลแล้วน่าเกลียดว่ะบอส ขี้เกียจฟาร์มด้วยอยาก ครับทีนี้ผมเลิกเล่น Blox Fruits ไปนานแล้วแต่แต่ทีนี้ผมกลับมาเล่นเพราะผมไม่มีคอนเทนต์จากคิดแล้วไง แบบ ดูไปคุณครูก็ไม่ไม่ดูผมอยู่ดีอะ ดูไปคุณครูก็ไม่ชอบผมอะไม่ดูผมอยู่ดีอะสงสัยผมผมน่าจะเป็นคนที่แบบพูดตามน้อยมั้ง ผมน่าจะเป็นผู้ตามน้อยมั้งหรือว่าผมนั้นตัดต่อไม่ค่อยเก่ง ผมหรือว่าผมตัดต่อไม่ค่อยเก่งอ่ะแต่ค่าหัว ใช่ทีนี้ผมอยากเล่นกับ Blox Fruits นะ ครับทีนี้ผมผมอยากเวลตันน่ะแต่ผมไม่เคยเวลตันงงงง ให้เอาค่าหัวมัน ไว้ไว้ทำอะไรค่าหัว ไว้ <laughs> โอ้ยเอ้ย ใช่เขาจริงผมเคยไปโลกสองนะผมไปจนเบื่อแต่โลกสามผมไม่เคยไปอ่ะผมอยากไปมาก ผมอยากไปจริงๆโลกสามแต่ แต่ผมรู้สึกว่าโลกสามมาคงน่าจะโหดร้ายคงน่าจะมีคนมาแย่งฟาร์มผมแน่ๆเลย คงน่าจะมีคนมารังมันคงน่าจะมีคนโดนเวลตามมารังแกผมแน่ๆเลย ใช่และทำไมคนดูผมผมคิดคอนเทนต์ยากมาก ผมได้คิดเกมมันไอตารางนี่มันบอกว่าวันนี้ผมต้องอ่าน Roblox ผมก็อ่าน Roblox ไปไง ครับทีนี้ผมอัดไปไม่ใครเขาดูหรอก เชื่อผมอะ ดูที่จะเป็นคนดูไหมคงน่าจะไม่เพราะตาผมน้อยหรือว่าผมตัดต่อไม่ค่อยเก่ง ไม่เหมือนซ่องดาดาวยิ้ม ใช่ดาวยิ้มจะนักนะ เอฟ ซี ดาวยิ้ม ไม่อยากไม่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 ให้มันใกล้ตายเลย อย่านะอย่า ตายตายตาย เฮ้ย เอาไปเข้ากันนี่แหละครับทีนี้ผมคนผู้เล่นส่วนเก่าอ่ะคือเขาจะไอ้ครับแบบให้มันไปด้านนี้ใช่ไหมแต่ผมไม่ ผมอ่ะ ผมอ่ะโอเคเกินผมต้องเอาไปเข้ากันผมผมได้คำนวณแล้วว่ามันต้องมีสามอันที่จะตันแน่นอนผมได้สายฝนแล้วก็สายหมัด แต่ผมต้องฟาร์มผาไฟให้ถึงสี่ร้อยด้วย อืม จุ๊บอือหือว้าวว่าละ เฮ้ยใจเย็นก่อนดีบอส เฮ้ย คนดูผมลงไปคนก็ไม่มีใครดูผมอยู่ดีอ่ะ ฮ่าคุณตาผมน้อยหรือว่าอย่างนั้นแหละ โอ้ยน่าเกลียดมากโอ้ย บอสตัวคุณรับค่าของค่าบอสตัวนี้ได้คือผมจะปิดคลิปเลยนะครับ อ๋อ มาดิอุ้ยอุ้ยใจเย็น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  เออทุกคนครับทุกคนเคยฟาร์มที่โลกหนึ่งไหมแล้วมีไอดีไก่มีคนที่แบบเล่นไอดีไก่ตันครับนั่นแหละเจอบ่อยมาก ผมไปจุ่มผลทีนึงผมจะเจอไอ้พวกไอดีไก่ตันน่ะ เพราะคนน่าเกลียดไอดีไก่ตันน่ะ ผมจะผมจะเจอพวกไอดีไก่ตันเยอะครับ แต่เซลแปลว่ามีคนขอผลไหม เป๊ะโลกหนึ่งเป๊ะพิษพุทธ พิษพุทธใช่ โลกหนึ่งอ่ะทำไมเขาไม่หาผลเองวะแบบแบบฟาร์มพี่ผมเวลห้าสิบแล้วก็นั่นแหละ ไม่ได้เหรอ แบบคนที่พีทพูดอะรู้ว่าเวลคนถึงห้าสิบแต่ไม่ฟาร์มเองเหรอไม่แค่แป๊บเดียวเองอะ มันก็แค่แป๊บเดียวเองอะ เฮ้ย มันจะตายแล้ว ปุ๊บมันจะตายแล้ว ขาขาไฟยัง แต่มาเสี่ยงอะ ปุ๊บ จุดบักจุดบักโอเคจุดบักอะ เออ ต่อยเตะเลย เราจะฟาร์มให้ขาไฟถึงสี่ร้อยโอเคครับ โอเคครับทุกคนกันด้วย โอเคครับโอ้ยทุกคนนะครับคลิปจบแล้วครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่ กดแล้ว คุณคือคนที่น่ารักนะครับบ๊ายบาย